สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมดรโอครับ ดรเอกสิทธิ์วงศ์เทพวณิช ผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครตรังหมายเลขสี่ครับ วันนี้ผมอยู่กับ ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลนครตรังเขตสามครับ
สวัสดีครับ ผมภัทรพงษ์ลักลาวี หรือผู้จัดการเจมส์นะครับ เป็นผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลนครตรังเขตที่สามหมายเลขสิบเก้าครับ
สวัสดีค่ะ อัชราวงศ์สุทธิวัฒน์ค่ะ แองจี้ค่ะ ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาล เขตสาม เบอร์ยี่สิบค่ะ
สวัสดีค่ะ อังคณาชูค้ำ น้องจูนค่ะ ผู้ลงสมัครสมาชิกเทศบาลนครตรัง เขตสาม เบอร์ยี่สิบเอ็ดค่ะ
สวัสดีครับ ผม มนัสธนทรัพย์พิสิทธิ์ครับ หรือว่าทนายมนัส ผู้สมัคร เขตสามเบอร์ยี่สิบสอง ทีมโอกาสใหม่นครตรังครับ
ครับอย่างที่ทราบกันแล้วนะครับว่าในโอกาสที่ผ่านมาหลายครั้งนะครับเราได้พูดถึงนโยบายทั้งห้าด้านของเราไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจการพลิกฟื้นเศรษฐกิจนะครับ ด้านกล้าคิดกล้าทำผู้นำล้ำสมัยซึ่งเป็นนโยบายด้านการศึกษา ด้านโอเคโอแคร์เด็กจนแก่พวกเราดูแลได้นะครับเป็นนโยบายด้านสาธารณสุขนโยบายที่สี่นะครับโอกาสสร้างมนต์เสน่ห์เมืองนวัตกรรมนะครับโอกาสที่ห้านะครับโอกาสเพื่อชีวิตที่ดีกว่านโยบายทั้งหมดตรงนี้นะครับได้นำสื่อสารไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกเขตแล้วนะครับแต่วันนี้นะครับพวกเราเขตสามนะครับเรารู้ดีว่าบริบทความต้องการของพี่น้องประชาชนในแต่ละเขตไม่เหมือนกันในเขตสามก็เช่นกันนะครับดังนั้นนโยบายที่เราต้องการจะนำเสนอนะครับก็จะเป็นนโยบายที่มุ่งตรงไปตอบความต้องการของพี่น้องเขตสามนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเรื่องสี่เขตสี่ตลาดชุมชนซึ่งจะสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนเข้ามาในพี่น้องประชาชนเขตสามได้เป็นอย่างดีนะครับ และที่สำคัญที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับที่เรามุ่งเน้นนะครับเรื่องนโยบายด้านการศึกษานั่นคือโรงเรียนเทศบาลวัดควนขันจะต้องปรับปรุงหลักสูตรนะครับให้เป็นอนุบาลฝันที่เป็นจริงแห่งที่สองให้ได้นะครับทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการยกระดับการศึกษาเองนะครับเรื่องผลพลอยได้จากด้านเศรษฐกิจนะครับซึ่งจะมีคนเข้าไปในพื้นที่บริเวณนั้นเป็นจำนวนมากนะครับและโอกาสด้านโอเคโอเคเนาะเราก็จะมีพวกแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันนัดรถรับส่งนะครับที่มีมีศูนย์ดูแลเรื่องสุขภาพศูนย์กายภาพครบวงจรนะครับแต่ทั้งนี้นะครับที่พวกเราเดินทางกันมาสิบกว่าวันนี้นะครับเราก็มีโอกาสได้ลงพื้นที่และได้พบเจอปัญหาอีกหลายๆปัญหาแต่พวกเราไม่ได้นิ่งนอนใจไม่ได้นิ่งเฉยนะครับเราก็จะนำมาถกเถียงกันนะครับนำมาช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับและดูว่ามันอยู่ในนโยบายข้อต่างๆของเราหรือไม่นะครับ
ค่ะ
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่นจากการที่ได้ไปลงพื้นที่นะคะ ที่พบเลยก็คือในเขตสามเนี่ยจะมีผู้ป่วยติดเตียงค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของผู้ป่วยบางคนที่เป็นโรคไตนะคะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ฟอกไตค่ะ เพราะเนื่องจากคิวการนัด ยาวเกินไปนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของผู้ป่วยที่สูงอายุ แล้วก็มีการนัดหมายกับหมอ แต่ไม่สามารถไปตามนัดได้ เพราะว่าไม่สะดวกเรื่องการเดินทางค่ะ
อย่างนั้นคุณแอนตี้นะครับก็จะเห็นว่าโอเคโอแคของเราตอบโจทย์
ใช่ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์กายภาพครบวงจร
ใช่
แอปพลิเคชันนัดรถรับส่งนะ
ใช่ค่ะ
เราเราทำได้และเราตอบโจทย์ตรงนี้ของเขาได้แน่นอนนะครับ
ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของศูนย์ฟอกไต
ศูนย์ฟอกไตด้วยเช่นกันนะครับศูนย์ฟอกไตที่จะเกิดขึ้นนะครับทั้งนี้เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของในเขตที่ลงไปอะค่ะก็จะมีในส่วนของเยาวชนนะคะลูกๆหลานๆของเราค่ะพ่อแม่ก็จะมีความกังวลเรื่องการศึกษาก็เลยพยายามหาโรงเรียนซึ่งบางครั้งก็อยู่ไกลจากเขตชุมชนออกไปอะค่ะ ก็ในส่วนของนโยบายของเราก็
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นนโยบายการศึกษาของเรานะครับเราไม่ได้ทำแค่โรงเดียวนะครับเรายังมีโรงเรียนสังควิทย์ที่จะยกระดับขึ้นมานะครับเรามีโรงเรียนเทศบาลบ้านนาตะล่วง
ค่ะ ค่ะ
ที่จะป้อนเยาวชนเราสู่สายอาชีพนะครับโรงเรียนต่างๆเหล่านี้อยู่ภายใต้การดูแลของดรสุมิตรสามห้วยนะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญการศึกษานะครับผมมั่นใจว่าด้วยทีมบริหารของเราด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้วย สมาชิกของเรานะครับที่ช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันนำเสนอเนี่ยปัญหาต่างๆเหล่านี้จะถูกแก้ไขอย่างแน่นอนนะครับด้วยนโยบายทั้งห้าด้านที่เราคิดกันมาอย่างดี
ค่ะ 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 ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนสองภาษาที่กำลังจะเกิดในเขตพื้นที่ด้วยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับครับสุดท้ายนี้ครับพวกเราทีมโอกาสใหม่นครตรังนะครับอยากจะให้พี่น้องในเขตสามได้พิจารณาได้ศึกษานโยบายของเรานะครับและวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับเลือกผมดรโอ ดรเอกสิทธิ์วงศ์เทพวานิชเบอร์สี่เป็นนายกเทศมนตรีนครตรังเลือกสมาชิกของผมในเขตสามนะครับหมายเลข สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เข้าไปทำงานให้พี่น้องประชาชนนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ